ซุมนี้กันสองตัวคือกัน
อืม
ขอเพิ่นสองตัวได้บ่ได้ขอสามตัวแต่ว่าข่อยมีเลขใส่
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ติดตามโค้งสุดท้ายของปู่คมวัดป่า ปู่คมวัดป่าพันสีฟันธงตัวใดเนาะครับเนาะ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของปู่คมวัดป่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมนะ แนวทางของปู่คมโค้งสุดท้าย ฟันธง สิเป็นสองตัวสามตัวไปฟังปู่บนที่วสู่ฟังนะครับเด้อ ของขวัญปีใหม่ของปู่คมมือนี้เนาะครับเนาะ อ่าสิได้ตัวใด กะ ปู่บนที่วสู่ฟังครับสิมีเพิ่มเติมบอ หรือว่าสิมีแค่นี้ฟันธงไปเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผม รอจะข่าวนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวพอไว้สิต่อสายไปหาเพิ่นก่อนนะครับเนาะ การนมัสการปู่
อ่าเจริญพรพระไว้
ครับผม เป็นยังไงกับปู่เคยได้ยินข่าวว่าไปทำบุญทางไหนกับปู่
ทางชุมแพแม่มองมัน ปฐมบันเทิงศิลป์ล่ำอยู่บุญ
โอ้ครับผม
ขึ้นเนี่ยเขาล่ำมือขึ้นนี่ล่ะ
<laughs> ปูไปทำบุญทั้งคนเดียว
เลย เลยญาติเพิ่นนั่นทำบุญ
ครับผม
ได้ไปร่วมบุญเพิ่น
โอ้สาธุอนุโมทนาสาธุบุญกับปู่ครับผม เอฟ ซี ครับผม อืม ปูอันเป็นจังไดอันตัวเลขที่ปล่อยมานี่ปู ฟันธงเลยบ่ปู
ฟันท่วงเลยบ่มีโค้งสุดท้ายมัน ปรากฏว่ามันสิบ่บังนะง่ายนะ
โอ้ครับผมคือช่วงนี้มันที่เข้าปีใหม่เนาะปูเนาะ
อย่างนั้น
เออย่านบ่ว่างก็เลยฟันธงไปเลยโค้งสุดท้ายก็ว่าได้
ไปนั่งสองหม่อง
ปู
นั่งสองหม่องคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ปูไปนั่งเอาคือเก่าบ่ปู
นั่งสองหม่องอยู่คือเก่า
โอ้ได้เลขตัวเก่า
ได้ ได้เลขตัวนึงนี่มัน มันเข้ากับเลขล็อกพอดี
โอ้ครับอืม
แต่ว่าตัวนึงเนี่ยมันใกล้เคียงหม่องนึง
เออ
ใกล้เคียงกับเลขล็อก
ครับ อืม ไปนั่งเอาอยู่ในภูมิของเก่าบ่ปู
หม่องเก่าเลย
อืม
สองหม่อง
ครับสองมองเลขใกล้เคียงกัน อืม
แม่น
เออ แต่ว่าอัน ปูไปอัน ปล่อยไปชุดแรกนี่คือมื้อนี้วงกลมไว้ให้มันมีชุดเดียวเนาะปูวงกลมเนาะ
มีชุดเดียว
ครับผม แล้วก็บัดนี้สองตัวล่างในปูวงกลมตัวไหนสองตัวบนล่างนี่
อันชุดแรกมา
ครับผม
ว่า
ของปูปล่อยออกมาชุดแรกนี่มีอยู่สี่เจ็ดศูนย์วงกลมไว้เลย
กับป แม่น
แล้วก็สองตัวบนล่างนี่มีห้าสามกับเจ็ดสี่
แม่น
อ่าสองตัวบนล่างนี่ปูสิวงกลมตัวไหนปู
ก็ ก็ว่าทั้งทั้งสองนั่นล่ะ
ทั้งสองเพราะว่ามันเป็นทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ
แม่น
อืมครับผม
อัน อันซุมนี้ ซุมนี้กับสองตัวคือกัน
อืม
ขอเพิ่นสองตัวเด้บ่ได้ขอสามตัวแต่ว่าข่อยมีเลขใส่ มันครบสามตัวอยู่
โอ้ครับผม คือปูสิมีเพิ่มอีกบ่ปู
มีมีหลักร้อยใส่
อืม ใส่ตัวไหนปูหลักร้อย
หลักร้อยนี่ใส่แปด สามสอง
แปดสามสอง
แล้วก็แปดสี่ห้า
สามสองแปดสี่โอ้มีเพิ่มขึ้นคือแปดสามสองกับแปดสี่ห้า
แม่น มานี่เลขไปนั่งมา สองหม่องหม่องหนึ่งเพิ่นให้สี่สี่มา
อืม
มันอยู่ใกล้เคียงกันกับสี่ห้าเด้
ครับผม สามห้า
อ่า แม่น
ครับผม
สี่ห้า
อืมโอ้สี่ห้าตัวแปดสี่ห้าเนี่ย
แปดสี่ห้านี่เลขล็อกข่อย
โอ้
สามแปดสามสองนี่ก็เลขล็อกข่อย
โอ้ครับผมอืม
มานี่ไปนั่งมามันได้สี่สี่ เลขไปนั่งขอเอาเพิ่นให้มาสี่สี่หม่องหนึ่ง
อืม ครับ โอ้ มันก็เลยมาใกล้สองตัวคือสี่ห้า
แม่น มานี่ หม่องที่สองเนี่ยมันได้ตัวเดียวกันเลยสามสอง
โอ้ครับผม อืม มีสามสอง
มองมองต้นโพเลยสามสอง
อืม
สันเทียนเนี่ยอาจารย์
อืม
เดินทางไกลว่าเป็นยังน้อยอาจารย์เนาะ
เนี่ยเนาะ
ได้เวลาแล้ว มองอยู่
มองต้นโพเลยสามสอง
ครับ คือว่าชุดแรกมีอยู่สี่เจ็ดศูนย์กับห้าสามเจ็ดสี่ เอ่อบาทนี้ปูไปนั่งเอา
แม่น
เอ่อได้มา สี่สี่กับสามสอง
มานี่มองซี่ๆน่ะข่อยขอมาแล้วข่อยมานอน
อืม
นอนแล้วเพิ่นมาหาข่อย
อืม
ผู้ชายกับผู้หญิง
ครับ โอ้
ผู้หญิงกับผู้ชายนั่น ผู้งามงาม
ครับ
รอสมัยคนประมาณสี่สิบกว่านี่แหละ
โอ้ อืม
ผู้หญิงก็งามผู้ชายก็งามมานำกัน
ครับ อืม
ข่อยก็เลยว่าเฮ้ยมันสิแม่นเลขกันก็ของคำนวณไว้นี่สี่ห้านี่สนุกว่า
โอ้ ปูก็เลยว่า
มากนี่เนาะบัด
เออ เออเพิ่นมาผัวเมียเพิ่นมาว่าสอ
แม่น
อืมครับอืม
ที่ผัวกับเมียเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม บาดนี้ชุด
วันนี้
ครับผม
วันนี้มองกันที่ว่าสามสองนั่น ผู้เพิ่นถือเลขน้ำวงหนึ่งเนี่ย ที่ไปขอกันน่ะ
ครับ
เพิ่น เพิ่นฝันได้กวนแล้วกวนกวนข่อยไปนั่ง
โอ้
เพิ่นฝันว่าได้เพิ่นเอามาให้สามสองว่าซั่น
โอ้
วันนี้ไปนั่งอีกก็ได้สามสองคือกัน
ครับ
เอาตัวเดียวกันตัวนี้สรุป
อืม
ต้นพวกวันนี้มันไม่ได้มาเข้ากับเลขล็อกข่อย
โอ้เขาก็เรียกล็อกปูคือแปดสามสอง
แม่น
ครับ
ปกติมันก็มีอยู่สองตัวแต่ว่าเอาแปดใส่
อืมโอ้มันมีอยู่สามสองกับสี่ห้านี่บ่ปู
เมื่อที่สองมา งาน
อืมปูก็เลยว่าเอาหลักร้อยมาใส่คือแปดสามสองแปดสี่ห้า
งาน
โอ้ติ
วันนี้เมื่อที่สองมาฝันว่าเลย เขาท่องมาให้ฝันว่าเรือน กินนี้กระปูแม่ไข่ว่าสั่น
โอ้
ว่าปูมันก็เป็นแปดตัวว่ามันเกิดถือกันเหมือนทุกตัวตัวนี้สนุก
ครับผม
เออ
อืม
ไม่แต่แต่ผู้ฝันดีๆมานี่ทั้ง
เออ
ทั้งพุ่นฝันว่าเขาเอาเข่าไปเทให้ กวางพวก กวางเต็มเฮี้ยนอยู่กวางบักไงว่าสั่น
ป้าตัว
อันเลขซี่ซี่นี่แม่
ครับ
เอ้า
อืม
มีตั้งแต่มองฝันดีๆแท้สนุกว่า เลขคือที่เข่าทั้งบนทั้งล่างแท้สนุก
โอ้ครับผมอืม เออเข้าบดทั้งบนทั้งบ้านเราปูให้มันแตกรถทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ อันนี้อันนี้ก็คือความเพิ่นฝันเนาะเพิ่น
ครับผม
เล่าให้ฟัง
ครับ
แต่ว่าข่อยก็ฝันฝันได้กินแต่ที่แรกพู้นละตั้งแต่ไปนั่งขอมาพุ่น้
โอ ครับผม ได้กินเลยว่ะตีปู
ได้กินข้าวกินน้ำ
อืม
เขาหาไม่กินว่าซั่น
ครับ โอ้ขั้นฟันว่าได้กินนี่เลขเขาแล้วอันบ่ปู
ก็มัน ปรากฏ แต่เก่ามันก็เป็นทั้งสั้นล่ะ
อืมครับ
มานี่เลขเลขธูปข่อยข่อยจุด ข่อยได้สี่หกหก
โอ้
เลขธูป
ครับ
อันนี้เลขธูปตั้งหากเด้อนี่เด้อ
โอ้เลขทูบนี่ เอ่อ ตั้งหากว่าตีปู
มานี่ เลขน้ำมนต์เนี่ย
อืม
เลขน้ำมนต์เนี่ยมันขึ้น มันขึ้นหกเจ็ดสอง
โอ้
เลขน้ำมนต์
ครับผม อืม
อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอา
ครับผม
พ่อไสวก็เบ้าให้เพิ่นฟังเบิ่ง
ครับผมก็คือว่าชุดแรกของปู ให้มาตะตองวดผมคือสี่เจ็ดศูนย์ กับห้าสามเจ็ดสี่ อ่าแต่ว่าเลขคำนวณของปูได้มา
อ่า
แปด อ่าได้แปดตัวเดียว อ่าแต่ว่าปูไปนั่งเอาหันได้สามสองกับสี่ห้า
เนี่ย ได้สามสองกับสี่สี่
เออกับสี่สี่
อ่า
ปูก็เลยว่าเอาแปดมาใส่ลักหนาลักลักร้อยมาเนี่ย
แม่น
ก็เลยแปดสามสองแต่ว่าเลขคำนวณของปูก็ได้แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้ากับแปดสามสองนี่มันเป็นเลขคำนวณอยู่แล้ว
โอ้ครับผมมันคำนวณแล้วคำนวณแล้วที่ไปนั่งเอานี่ได้สี่สี่กับสามสอง
ไปนั่ง ไปนั่งเอามันมาถือกัน
ครับผมก็เลยว่ามันมันถือกันทั้งของเลขคำนวณของปูอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ครับผมก็
ก็เลยว่าก็เลยว่าวง วงกลมเนี่ยสี่ห้ากับสามสองเนี่ย
โอ้สี่ห้ากับสามสอง
แม่นซุ่มนั่น
เอา
ซุ่มนั่นขันน้ำมนต์กับอัน กับธูปนั่นก็พิจารณาเบิ่งเอาผู้ใดมักก็ซื้อ
ครับผม สี่ห้า กับสามสอง ตัวปูไหวงนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม
แปดสามสองแปดสี่ห้าล่ะ
ครับ เอา
ให้โชคดี
ปากกากระเบิดมึกเรา
ให้โชคดีสู้คน เอฟ ซี ใส่ปีใหม่ให้
ครับ ครับผม
ให้รวยให้หมานสู้คนเด้อ
ครับผม สาธุสาธุครับผม
บ้านด้วยอายุวันะสุขังพลัง
ครับ
มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาใส่ปีใหม่แล้วปีเก่าให้มันถิ่มไป
ครับสาธุครับผม
มันได้
สาธุ
เจริญพ้นด้วยอายุวันะสุขังพลัง
สาธุครับผม ครับ เอฟ ซี กับฟันธงของปู่คมนะครับเนาะ อ่ามี ชุดนี้ชุดสุดท้ายครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่า อ่ามันก็บ่มีชุดท้ายแล้วนะครับเนาะวันที่หนึ่งที่สองก็ ไปลงคลิปบ่ได้แล้วครับ เอฟ ซี ครับผมก็ต้องเอามื้อนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับผม วันที่ งวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเขียนผิดครับผม <laughs> เอาเมื่อกี้เขียนผิดครับผม <laughs> อ่า สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะเอาอย่างว่าเอ๊ะว่าว่ามันผิดตัวได้เบิ่งตั้งโดนครับ เอฟ ซี ครับผมขอตรวจขอไป เอฟ ซี หลายๆเนาะครับเนาะที่เข้ามาชมคลิป บ่ได้เบิ่งแต่ที่แรกครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าแต่ของมันยังมันยังบ่ทันได้ทิมปีหกเจ็ดอยู่มันก็เลย <laughs> เลยบ่ได้ใส่ปีหกแปดให้ครับ อ้าวขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ครับเด้อขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ